พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญของปวงชาวไทยพระทรงเป็นร่มโพร่มใส จอมทัพไทยผู้งามสง่า แผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตา ดุจดังแสงทองจากฟากฟ้า สุภาสุดท้ายไพรฟ้าสุขใจ สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยไทย ปวงประสบนิกรถวาย
มีความรู้สึกอย่างไรครับในการมารับเสด็จวันนี้ครับ
ปลื้มใจมากปลื้มใจมากๆเลยค่ะแล้วก็มีการเชิญชวนเนี่ยเรามาโดยที่ไม่คิดเลยไม่คิดอะไรเลยค่ะพร้อมที่จะมากันทุกคนเลยค่ะเรามีความสุขมากค่ะจะให้ใช่ค่ะที่จะมีโอกาสได้มาถวายพระพรวันนี้นะคะ
น้องมีความรู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมที่ วันนี้ครับ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาครบรอบ 72 พรรษานะคะ หนูรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ หนูรู้สึกดีใจด้วยค่ะที่แบบได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้ค่ะ
ครับ
ครับดีใจครับก็รู้สึกยินดีมากครับแล้วก็ได้พาชุมชน มาร่วมแสดงความยินดีเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านครับ
พระบารมียิ่งใหญ่ ปกครองพ้องไทยโดยธรรมทรงสร้างไว้ให้ไทยน้อมนำเพียรร่วมทำสร้างจิตอาสา ถิ่นแดนใกล้ไกลทรงเป็นห่วงสุขทุกประชา หล่อรวมหัวใจและชีวาแด่พระราชาขอภักดีสืบไป
สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทย วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
นี่ก็เป็นพิธีที่ประเทศไทยของเรามีมาตั้งแต่โบราณเลยนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ส่วนกลางในกรุงเทพเท่านั้น ยังมีตามจังหวัดต่างๆที่ ข้าราชการจังหวัดเขาจัดการ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีทั่วประเทศเลยวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ปุ๋ยรุ่งทิวาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ